อุปกรณ์ตัวต่อมาคือ um zu um zu นะเขาจะบอกว่า um zu plus infinitive นะครับ infinitive คือ verb ที่ไม่ได้รับการผันนะครับ อย่างเช่น um die Zeit zu sparen อย่างเงี้ย die Zeit แปลว่า the time แปลว่าเวลานะครับ zu sparen แปลว่า ประหยัดนะ to save นะแปลว่าประหยัดเวลา sparen นะครับประหยัดอ่ะ spar นะ sparen แปลว่าประหยัดแปลว่าอดออมก็ได้นะก็คือ to save the time นั่นเองนะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะก้อนตรงนี้นะ นี่ก็เป็นหนึ่งเครื่องมือคือ um zu plus infinitive ถามว่าทำไมเป็น infinitive ก็ดูตรงนี้นะ verb ลงท้ายด้วย an นะ verb ลงท้ายด้วย an verb ลงท้ายด้วย an โอเค so วันนี้มีตัวอย่างมา drei Beispiele นะครับ ที่จะทำให้ประโยคนี้ยาวขึ้นนะครับในการอธิบายว่า Er schlägt vor bla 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 แล้วก็ um zu um zu แปลว่าภาษาอังกฤษคือ in order to นะ in order to ภาษาไทยคือเพื่อที่จะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะ sparen เพื่อที่จะ ประหยัดประหยัดอะไร ประหยัดเวลา เวลาแปลแปลอย่างนี้นะ เพื่อที่จะประหยัดเวลา นะโครงสร้างมันไม่เหมือนภาษาไทยนะครับ so ภาษาอังกฤษก็จะเป็น in order to save the time เป็นแบบนี้ in order to save the time ภาษาไทยภาษาอังกฤษเรียนคล้ายกันเยอรมันมันจะกลับไปกลับมานะครับ so เขาก็เลยเรียกว่า um zu plus infinitive นะครับ สังเกตว่าประโยคนี้ จริงๆ มันไม่ได้เป็นประโยคนะวลีเนี้ยนะส่วนขยายตรงนี้ diese Ergänzung ไม่มีประธาน ไม่เหมือน das Satz das Satz มีประธานนะ ประธานอยู่ตรงนี้คือคำว่า man เป็นประธานตัวที่ 10 ระดับ B1 B2 นี่ต้องรู้จักแล้ว ประธานตัวที่ 10 แปลว่าเป็นการพูดโดย im Allgemeinen นะ โดย in general โดยทั่วไปไม่ได้หมายถึงคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่หมายถึงใครก็ตามที่ได้ยิน ใครก็ตามที่ได้ฟังนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนไทยก็มีคือคำว่าเขาหรือว่าเรานะครับ อย่างเช่น เขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้ใครพูดแต่บอกเขาบอกว่าก็คือ man sagt นะ man sagt มีคนบอกมา แต่ไม่รู้ใครอย่างเงี้ย เป็นประธานตัวที่ 10นะครับ เวลาผันผันเหมือนกับ RCS นะครับ สังเกตตรงนี้ verb ลงท้ายด้วย t นะครับ RCS ก็ลงท้ายด้วย t นะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องเรียนรู้นะครับระดับ B1 นะครับ กลับมาที่ um zu um zu ไม่มีประธานนะครับจังสังเกตนะ um zu ไม่มีประธาน นะครับ เพราะอะไร เพราะมันแปลว่าเพื่อที่จะ หลังคำว่าเพื่อที่จะสำหรับคนไทย ถามว่าใครทำ ก็ต้องประธานตัวเดิมก็ต้องกลับไปหาประโยคนำประโยคนำคือตัวนี้คือ er นั่นคือ Herr Müller นั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อให้ Herr Müller เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยจะประหยัดเวลา ไม่ได้หมายถึงใครนะครับ หรือว่าเพื่อให้มันนะคนทั่วไปใครก็ได้ประหยัดเวลาอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมอันนี้คืออุปกรณ์ วันนี้ให้อุปกรณ์ 2 ตัวเครื่องมือในการทำให้ประโยคยาวๆ คือ das Satz บวก Nebensatz บวก ประโยครอง verb อยู่หลังสุดนะครับ กับ um zu มันมาด้วยกันเลยนะ um bla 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 แล้วก็ zu แล้วก็ตามด้วย verb ตัวสุดท้ายตัวเดียวนะครับ ถ้ามี verb 2ตัว genießen ก็เป็น verb können ก็เป็น verb zu จะมาอยู่แทรกระหว่างกลางนะครับ แต่เว้นวรรคนะเว้นวรรคไม่ติดกันโอเคแล้วค่อยเป็น zu können อันนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดทีหลัง วันนี้ของเก่าที่เรียนคือ fahren fuhr gefahren นะครับ fahren fuhr gefahren นะครับ อันนี้คือ R U R พออยู่มาวันหนึ่งนะครับ เราได้เรียนคำว่า vorschlagen นะครับ vorschlagen แปลว่าภาษาอังกฤษคือ to suggest หรือไม่ก็ to แนะนำหรือไม่ก็ to propose นะครับ แปลว่าเสนอนะครับ เสนอไอเดีย เสนอข้อคิดเห็น หรือว่าแนะนำใครสักคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเรียกว่า propose vorschlagen นะครับทำไมคนเยอรมันถึงใช้คำว่า vor vor แปลว่าข้างหน้าหรือแปลว่าก่อนนะครับ อย่างเช่นครูมีความคิดเห็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าครูเก็บไว้ข้างหลัง hinter mir ก็ไม่มีใครเห็นถูกไหมคนอื่นก็พิจารณาไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีโอเคไม่โอเค อย่างนี้เป็นต้น คนเยอรมันก็เลยบอกว่าต้องเอาความคิดเห็นเนี้ยเอาไว้ vor เอามาไว้ด้านหน้านะครับ ก็เลยเรียกว่า vorschlagen เพราะคำว่า schlagen แปลว่า hit นะครับ schlagen ว่าตีโอเค hit your idea in front of the people นะครับ เอาความคิดของเรามากองไว้ข้างหน้าให้ทุกคนพิจารณานะ เป็นการ propose นะ เป็นการยื่นข้อเสนอ เป็นการเสนอความคิดเห็น เป็นการแนะนำนะครับ ตัวเนี้ยแปลได้หลายอย่าง คร่าวๆก็ประมาณนี้คือ vorschlagen เป็น verb ครูพูดว่า vorschlagen ครูเน้นคำว่า vor เพราะฉะนั้นเป็น verb แยกร่าง ถ้าจะผัน ich ก็ ich schlage vor ich schlage dir vor นะ I suggest you ฉันแนะนำเธอนะ ถ้าจะบอกว่าฉันแนะนำเธอว่าก็เป็น ich schlage dir vor dass นะ dass คือว่านะ ฉันแนะนำเธอว่าแล้วค่อยบอกว่าแนะนำอะไรนะครับ เป็น vorschlagen ในรากศัพท์ของมัน รากศัพท์ของมันคือคำว่า schlag s c h l a g lag schlag นะครับ ตัด an ทิ้งก็จะเหลือแบบนี้นะครับ เสียงของมันคือเสียง r ทีนี้มันก็เหมือนกับคำว่า fahren ทุกประการ เพราะฉะนั้นเราก็ copy paste เลียนแบบจากของเดิมนะครับ จากของเดิม แล้วก็พยายามจำว่ามันมาอยู่ด้วยกัน อย่างวันนี้จำคำว่า fahren กับคำว่า vorschlagen เป็น pattern เดียวกันหมดเลย อย่างเช่น ถ้าเป็นการผัน verb ในกาลปัจจุบัน ถ้า Herr Müller fährt er ก็ต้องเป็นไม่ schlag แต่เป็น schlägt ใส่ Umlaut เช่นเดียวกัน Das hier โอเค ใส่ Umlaut ใส่ Umlaut เพราะเป็นประธานตัวเดิมนะ ถ้า du ก็เป็น schlägst เติม st du fährst du schlägst แล้วก็ผันตามด้วยตัว t นะตัว t das habe ich vergessen ใส่ t เห็นไหมลืมผัน verb อันนี้ใส่ t เข้าไป ก็ดีเหมือนกันจะได้ผ่านให้ดูเลยนะไลฟ์ให้ดูเลยอ่ะ Herr Müller fährt กับ er schlägt ถือว่าเป็น verb im Präsens เป็นประโยครูปปัจจุบันกาลปัจจุบันครับ er schlägt schlägt อะไร schlägt อย่าลืมตัว vor เนาะ bla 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 vor ตรงนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับไม่ได้ ถ้าบอกว่า er schlägt uns แนะนำพวกเรา ตรงนี้ก็จะใส่คำว่า uns นะก่อนที่จะเป็นคำว่า vor เพราะเป็น verb แยกร่างนะครับ trennbares Verb นะครับ er schlägt vor dass ประโยคยังไม่จบเห็นไหม bisschen länger zu machen er schlägt vor dass เขาก็คือ Herr Müller เนี่ยแนะนำนะหรือว่าเสนอไอเดียว่าอะไร man die U-Bahn nimmt ว่าให้พวกเรา man นะหรือว่าพวกเราหรือใครก็ตามนะ man die U-Bahn nimmt สำนวน die U-Bahn nimmt nimmt ตัวนี้มาจากคำว่า nehmen ภาษาอังกฤษคือ to take ใช้บ่อยมากนะครับ สมมติเราอยู่ระดับ B1 ส่วนนี้ก็จะเป็นของเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเจอในระดับ A2 นี่เป็นต้นนะ A2 น่าจะเจอแล้วครูเขียนให้ว่าเป็น die rote Farbe I H ตัวนี้มาจาก E ไม่ใช่ E E M ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนมาจาก A H นะครับ verb เดิมคือ nehmen นะ nehmen นะครับแต่ว่า to take the subway ก็คือเป็นการใช้รถไฟฟ้าใต้ดินโอเค die U-Bahn nehmen แต่ตรงนี้ต้องผันไม่เป็น nehmen เนื่องจาก man ผันเหมือนกับ RCS ตรงนี้จะเป็น dass man nimmt ออกเสียงสั้นเพราะ m 2 ตัวสระ i ออกเสียงสั้น kurz ทันทีนะครับ แล้วก็ nimmt สีเขียวต้องออกเสียงลมเทนะครับ เพราะว่ามันต้องการลมเทเหมือนกับ RCS สรุปว่าประโยคเริ่มยาวขึ้นแล้ว Er schlägt vor dass man die U-Bahn nimmt Herr Müller แนะนำมาว่าให้ใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน จริงๆ ประโยคถ้าเป็นสีดำจบตรงนี้เลยก็ได้ แต่ ทำให้มันยาวขึ้นนะครับ ein bisschen länger zu machen นะครับทำให้มันยาวขึ้น แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งอุปกรณ์อีกตัวนึงก็คือว่า um zu สีเขียวโอเค ตัวอย่างเช่นว่าทำไมให้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินอันที่หนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็จะเป็น um ประหยัดเวลาเราก็ต้องนึกก่อนว่า verb คือคำว่า sparen to save นะ um zu sparen sparen อะไร was zu sparen ก็คือ die Zeit นะเวลานะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้ทำไมถึงเป็น die Zeit เพราะคำว่า sparen ต้องการกรรมตรงนะครับ save อะไร save เวลานะครับ um die Zeit zu sparen die Zeit ตัวนี้ไม่ใช่ประธานนะเป็นกรรมตรงของ verb ตัวนี้ โอเค ในความคิดตรงนี้จะต้องมีการสอดรับกันให้ดีโอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาใครประหยัดเวลาก็ประธานก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคอมมาและขยายนั่นเองนะครับก็คือ man ก็คือพวกเราจะได้ประหยัดเวลาโอเค Herr Müller แนะนำมาว่าให้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อเป็นการประหยัดเวลาอันนี้คือ die erste Idee ความคิดที่หนึ่ง ถ้าไม่เป็นตัวนี้อาจจะเพื่ออะไร um den Stau zu vermeiden นะครับ vermeiden นะครับ verb ver ไม่แยกร่างนะ ไม่เหมือนกับ vor นะ vor แยกร่างเสมอ immer 100% แยกร่างเสมอ แต่ถ้าเจอ ver 100% เหมือนกัน แต่ว่า untrennbar นะครับ มัน kann nicht trennen ไม่สามารถแยกได้ โอเค vermeiden โอเค vermeiden ภาษาอังกฤษคือ to avoid avoid คือหลีกเลี่ยง โอเค หลีกเลี่ยงอะไร หลีกเลี่ยง den Stau สังเกตว่า Stau แปลว่า traffic jam แปลว่าการจราจรติดขัด ก็คือรถติดนั่นเองนะครับคำว่ารถติดก็ควรจะเก็บเอาไว้วันนี้พูดให้ได้นะครับ การใช้ชีวิต in Bangkok หรือว่า in einer großen Stadt in Deutschland in der Schweiz นะ in Österreich in Wien zum Beispiel เราก็ควรจะรู้จักคำว่า Stau นะครับ ออกเสียงว่า sh แล้วก็เต่าโอเค ไม่ต้อง Stau ตัวนี้ออกเสียงเป็นต่อเต่าได้เลย Stau นะครับ ตรงนี้ den Stau zu vermeiden นะเพื่อหลีกเลี่ยงอะไร สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็เป็นกรรมตรงอีกแล้ว ตรงนี้จาก der Stau ก็เป็น den Stau ทีนี้ das Problem ist ถ้าเราจำไม่ได้ว่าเป็น der die das ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะเราต้องการจะสื่อสารตรงนี้สามารถจะเวกไปก่อนได้นะ สมัยครูเรียนแรกๆครูก็ยังไม่ได้แม่น der die das ครูก็รู้จักแต่คำศัพท์ ครูก็ละมันไปก่อนได้ ก็จะกลายเป็น um Zeit zu sparen das geht นะสามารถพูดอย่างนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดตลอดเวลานะครับ แต่ถ้ารู้หรือว่าเราเคยได้ยินคนเยอรมันพูดบ่อยๆ เราก็จะจำได้แล้วก็เลียนแบบโอเคเอาใช้หูเรา kopieren copy แล้วก็มาทำต่อ nachmachen นะครับเลียนแบบนั่นเอง Um Stau zu vermeiden นะครับ in order to avoid traffic jam นะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะ vermeiden คือหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการจราจรที่มันติดขัดคือ Stau โอเค Stau สองแล้ว Das ist die zweite Idee นะ เป็นความคิดที่สองที่ทำไมต้อง die U-Bahn nehmen Warum muss man die U-Bahn nehmen Warum nimmt man die U-Bahn ทำไมต้องใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน แทนการขับรถไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะขยายความ um zu ก็เอาไว้บอกว่า warum ทำไมเราถึงพูดประโยคนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ สังเกตว่าประโยคเราก็จะยาวขึ้น และส่วนที่ขยายมาสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเหตุผลนั่นเอง เป็นการบอกเหตุผล โดยการใช้คอมมาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้คือ um zu um zu เขียนด้วยตัวเล็กนะ um zu ไม่ได้ขึ้นต้นประโยคใหม่นะ ประโยคยังไม่จบนะครับ ประโยคจะจบก็ต่อเมื่อมี Punkt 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 นะครับ แล้วก็ก่อนจะขึ้นรายละเอียดตัวต่อไปใส่คอมมาโอเค das ด้านหน้าก็ต้องมีคอมมานะครับ das เขียนด้วยตัวเล็ก ตรงนี้ประโยคต่อมาก็คอมมาแล้วก็ um zu เขียนด้วยตัวเล็ก เช่นเดียวกันนะครับ ไอเดียที่ 3 อันนี้ยาวหน่อย ยาวหน่อยนะ Um schöne Landschaft Landschaft ก็คือlandscape หรือไม่ก็ view ธรรมชาติที่มัน schön ที่มันสวยงามนะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้ schöne ก็แสดงว่า Landschaft เป็นเพศหญิงนะครับคำนามที่ลงท้ายด้วย schaft อย่างเช่น Botschaft สถานทูตนะครับ Freundschaft friendship หรือว่ามิตรภาพคำเหล่านี้นะที่ลงท้ายด้วยคำว่า schaft ภาษาอังกฤษมันคือ ship friendship อย่างเงี้ยนะอ่ะมันจะเป็นเพศ die ก็กลายเป็น die Landschaft โอเค รายละเอียดที่หนึ่งคือ schöne Landschaft ถือว่าเป็นกรรมตรงนะครับ ที่เราจะสามารถ genießen genießen แปลว่า ดื่มด่ำหรือว่า enjoy นะครับ เพลิดเพลินกับมันนะครับ สิ่งที่เรา enjoy สิ่งที่เราเพลิดเพลิน หรือว่าสิ่งที่เรา indulge นะภาษาอังกฤษ indulge นะครับนะมันคือเสพความสุขอะเออ อันนี้คือเสพด้วยภาพนะเป็นภาพธรรมชาติที่สวยงาม ระหว่างนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปอย่างเงี้ยนะ Schöne Landschaft ก็เป็น accusative ของ genießen โอเคอ่ะรายละเอียดยังไม่หมดใส่อีกหนึ่งรายละเอียดก็คือ bei der Fahrt เมื่อไรอันนี้บอกว่าเมื่อไรก็ bei der Fahrt ระหว่างที่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ bei der Fahrt welche Fahrt ก็คือ bei der U-Bahn-Fahrt แต่ไม่ต้องพูด U-Bahn-Fahrt แล้วก็ใส่แค่ว่า bei der Fahrt นะ Fahrt ตัวนี้เป็นคำนามมาจาก verb คำว่า fahren fahren โอเคอันนี้ verb อันนี้คำนามเป็นเพศ die bei von mit zu bei เป็นคำเชื่อม 4 ตัวที่ครูบอกไว้แล้วนะครับ เป็นของเดิมเป็นของเดิมนะครับ von mit zu bei บวก dative ช่อง 3 เสมอ 100%นะครับ bei ก็จะบวก dative เพราะฉะนั้น dative ของ die Fahrt die die der der ช่อง 3 ตกที่คำว่า der ก็ต้องเป็น bei der Fahrt นะแล้วก็ท่องไป bei der Fahrt bei der Fahrt จะได้จำได้ว่า อ๋อ ถ้า bei ต้องเป็น bei der Fahrt โอเค ถ้าคำนามตรงนี้เป็นเพศ der กับเพศ das เพศชายหรือไม่ก็เพศกลางนะ หมายถึงถ้าเป็นคำอื่น ตรงนี้จะเป็น bei dem ซึ่งจะยุบเหลือ beim beim อย่างเช่น beim Essen ระหว่างกินข้าว beim Lernen ระหว่างเรียนอย่างนี้เป็นต้น โอเค อันนี้ไม่ใช่ระหว่างกินข้าวและไม่ใช่ระหว่างเรียน แต่เป็นระหว่างนั่งรถนะระหว่างเดินทางนะก็เป็น bei der Fahrt อันนี้หนึ่งรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นกรรมตรงแต่บอกว่าเมื่อไหร่คือวันเมื่อไหร่นะครับ ระหว่างที่นั่งรถเนี่ยก็สามารถที่จะ genießen ตัวนี้เป็น verb หนึ่งตัวแล้ว แล้วยังมี können ก็คือสามารถที่จะ enjoy กับวิวที่มันสวยงามได้คือ schöne Landschaft ตัวนี้ก็อีกหนึ่งก้อนเป็น accusative โอเค เหมือนกับเป็นกรรมตรงของ verb ตัวนี้ ตัวนี้ schöne Landschaft เป็นกรรมตรงเป็น accusative ของ genießen เพราะว่ามันถูก enjoy ถูก genießen นะครับ เหมือนกับ Stau เป็นกรรมตรงเป็น accusative ของ vermeiden เพราะว่ามันถูกหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยง Stau คือ traffic jam นะครับ เหมือนกับ Zeit เพราะว่ามันถูกอะไร ถูก save ถูกประหยัดนะครับ ถูกย่นเวลาให้สั้นลงนะถูก sparen นะ die Zeit นี่ถูก sparen den Stau ถูก vermeiden นะครับ schöne Landschaft ถูกพวกเรา genießen โอเค แสดงว่าตรงนี้เวลาเราจะบอก warum นะทำไมต้องแนะนำประโยคนี้อ๋อใช้ um zu และต้องคิดด้วยว่าอ๋อตรงนี้เป็น accusative เราก็ต้องผันให้ถูกต้องตามคำนามคำนามในที่นี้คือ Zeit Stau Landschaft คำนามเขียนด้วยตัวใหญ่ Z groß S groß L groß โอเคคำนามเกิดมาจะมี der die oder das เสมอ เราก็ต้องผันให้มันถูกต้อง 1 ตามเพศ 2 ฟังก์ชันของมัน ฟังก์ชันของมันในที่นี้คือเป็นกรรมตรงกรรมตรงกรรมตรง โอเคกรรมตรงเพศหญิง die Zeit กรรมตรงเพศชาย den Stau กรรมตรงเพศหญิง schöne Landschaft so แล้วก็ bei der Fahrt มี 2 รายละเอียดเลย ก่อนที่จะเป็น um zu แสดงว่า um zu สามารถขยายยืดได้เหมือนกับ TK Molo เหมือนกับประโยคหลัก เช่นเดียวกันนะครับ Schöne Landschaft bei der Fahrt genießen zu können เวลาเราต้องการพูด verb สองตัว ส่วนใหญ่จะเป็น1 Modalverb อาจจะเป็น genießen zu dürfen genießen zu sollten ไม่ใช่ zu sollen genießen zu wollen ก็ได้อย่างนี้นะ ก็คือ Modalverb 6 ตัวนะสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความหมายที่เราต้องการสื่อสาร ในที่นี้ต้องการสื่อสารว่า können คือสามารถนะครับ สามารถก็คือเพื่อที่จะสามารถ enjoy สามารถดื่มด่ำกับวิวที่มันสวยงามระหว่างเดินทางได้เห็นไหมสามารถแบบได้ภาษาไทย สามารถทำได้นะสามารถทำอะไรได้ทำ verb ตัวนี้คือ genießen เมื่อไร bei der Fahrt ระหว่างเดินทางโอเค Was ist zu genießen อะไรที่สามารถ genießen ได้คำตอบคือ schöne Landschaft นะ beautiful view นะครับ during the journey โอเค นั่นเอง so ประโยคนี้สมมติถ้าเราเลือกอันสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็น Herr Müller schlägt vor ถ้าแนะนำพวกเราก็เป็น Herr Müller schlägt uns vor, dass man die U-Bahn nimmt, um schöne Landschaft bei der Fahrt genießen zu können. ถ้าอยากจะได้เอานี้ด้วย und um die Zeit zu sparen ก็ได้เลยสองเหตุผล Warum nicht หรือถ้าจะเป็นสามเหตุผลเลยก็ได้ um die Zeit zu sparen, um den Stau zu vermeiden und um schöne Landschaft bei der Fahrt genießen zu können โอเค ตรงนี้ können ก็พอเราอยู่ B1 B2 แล้วก็หัดกลืนคำนะกลืนคำได้อันที่ลงท้ายด้วย en นะ genießen zu können นะครับ ลงท้ายด้วย en แบบนี้จะกลืนคำเป็น genießen zu können genießen zu können พวกนี้กลืนคำได้ zu vermeiden ก็กลืนคำ zu sparen กลืนคำโอเค ลงท้ายด้วย en สามารถกลืนคำได้โอเค เทคนิคการกลืนคำเสร็จแล้ว ทีนี้จะเลียนแบบสมมติว่าเป็นเมื่อวาน สิ่งที่เขาแนะนำเป็นเมื่อวาน Fahren vor Vorschlagen schlug vor เป็น verb แยกร่างนะ schlug vor อันนี้ u นี่ก็ u ก็จำเป็น pattern เดียวกันว่าเซตเนี้ยเซตของ verb fahren ซึ่งจะเจอในระดับ R1 กับ vorschlagen ซึ่งอาจจะเจอในระดับ B1 นะครับระดับ B1 ของเก่าเราเคยเรียนมาแล้วก็ใช้ความรู้เดิมเป็นฐานเป็นบันได เพื่อไปสู่ของใหม่ 1 เรียนรู้ความหมายเพิ่มเติม 2 หาอุปกรณ์สีเขียวอุปกรณ์ในการทำให้ประโยคเรายาวขึ้น และของเก่าที่เรียนมาต้องแม่นเหมือนเดิมนะไม่ใช่แบบลืมของเก่ามันก็จะไปสู่ของใหม่ไม่ได้กลายเป็นว่าเราต้องก้าวบันไดแบบสองขั้นอ่ะเพราะมันสูงขึ้นอ่ะ แต่ถ้าเราอยู่บนบันไดขั้น 2 ไปขั้น 3 ก็ไม่ยากโอเค2มา 3 3 ไป 4อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราลืมปุ๊บกลายเป็นว่าเหมือนว่าเราก้าวไป1ก้าวไป 2 แล้วลืมกลับมา 1 แล้วต้องไปขั้น 3 ขั้น 4 มันก็จะยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรียนแล้วต้อง wiederholen ทำซ้ำเรื่อยๆโอเคถ้าบอกว่า Herr Müller แนะนำพวกเรามาเมื่อวาน หรือว่าเสนอไอเดียมาเมื่อวาน propose idea เนาะก็จะเป็น Herr Müller schlug uns gestern vor เห็นไหม uns gestern vor vor จะอยู่ที่หลัง แล้วก็ comma dass ถ้าตรงนี้เปลี่ยนมันเป็น wir ได้ไหมได้ dass wir die U-Bahn ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น nehmen โอเค
เพิ่งจะเล่นแต่
เพราะ wir ตรงนี้จะต้องเป็น
ไป แต่เพิ่งจะต่อน้องไม่เสร็จ
nehmen โอเค
จะเล่น
nehmen โอเคแต่ถ้ามันจะเป็น
เพิ่งจะต่อน้องไม่เป็นจะเล่นอะไร
man nimmt alles klar
เกมไหน
อันนี้เป็นวิธีการผัน verb ของ
ก็จะเล่น
dass Satz verb อยู่หลังสุดของประโยค nicht vergessen นะครับ
เกมหนึ่งคน อ๋อเห รอ ทำไม
ทีนี้ถ้าเป็น perfect
เสียงไม่ดี
ist gefahren นะครับ นี่เป็นสระอาคำว่า
เพื่อนมันรออยู่จนจะรอ ยาว
vorschlagen schlug vor พอเป็นช่อง 3 เป็น perfect ก็เป็น vorgeschlagen โอเค
ด่า
คำว่า ge กับ
ด่าพี่ปะ
an ตรงนี้
ด่าใครด่า
เหมือนกัน เลยกับตรงนี้ โอเค พอตรงนี้เป็น verb แยกร่างปุ๊บ สิ่งที่มาแทรกอยู่เขาบอก เฮ้ยคำว่า vor เธอเป็น vor เธอไม่ใช่ ver นะ ฉันจำได้ ver เนี่ยไม่แยกร่าง แต่ถ้า vor นี่แยกร่าง พอแยกร่างปุ๊บก็ต้องขยับนิดนึง
93
เอาคำว่า ge มาแทรกนะครับ
จะถึง 94
ก็กลายเป็น vorgeschlagen ก็กลืนคำได้อีก
แต่ว่าตาโคตรเก่ง
gefahren vorgeschlagen โอเคคำที่กลืนก่อนที่จะกลืนเนี่ย พยายามข้างหน้าออกเสียงยาวนิดหนึ่งเป็น gefahren จะกลืนได้ง่าย vorgeschlagen อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
อย่างเช่น Herr Müller hat uns vorgeschlagen, dass wir die U-Bahn nehmen
เกิดอยู่ใน โลก เขากำลังสู้กับ
หรือไม่ก็เป็น nehmen sollen ก็ได้ ถ้าแนะนำแล้วสิ่งที่เขาแนะนำก็คือสิ่งที่เราควรทำควรทำคือ sollen โอเค dass wir die U-Bahn nehmen sollten โอเค nehmen sollen โอเค sollen ก็เป็น verb ช่วยหนึ่งใน verb ช่วยเหมือนกับ können ก็เป็นหนึ่งใน verb ช่วยนั่นเองนะครับ เห็นไหม verb ช่วยก็ต้องทบทวนนะมี 6 ตัว sechs Modalverben นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือของเก่าแล้วก็มาบวกกับของใหม่นะครับ
แต่ที่เราไปก่อน
ทีนี้ พอวันหนึ่งที่เราเรียนรู้ verb ตัวใหม่ แล้วก็พยายามหาเสาะหาว่า
จะได้
pattern ของการเปลี่ยน R U R เนี่ยมันเหมือนกับของเดิมที่เราเคยเรียนคือตัวไหน พอเราปิ้งขึ้นมาอ๋อคือคำว่า fahren และเป็น verb ที่เราใช้บ่อยด้วย fahren fuhr gefahren มันก็เป็น R U R Genauso R U R มันเหมือนกันเลยเราจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ใหม่
แล้วอีกไกล
100% มันใหม่แค่ความหมายของคำแต่หลักการวิธีการเหมือนเดิมเป๊ะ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 เลยนะครับพิสูจน์ให้ดูแล้ว ปัจจุบันมีการเปลี่ยนเสียงของ du er sie es fährt ใส่ Umlaut schlagen ก็ใส่ Umlaut เป็น schlägt เพราะฉะนั้นเหมือนเราไม่ต้อง
คุณรู้ไหมพอถึงหอพักพี่มีวิธีพี่จะเปิด
จำเพิ่มอ่ะ จำแค่ความหมายแล้วก็วิธีการใช้งาน
พี่จะเปิด
Alles klar
เรือแบบ
Fahren ทำยังไง vorschlagen ก็ทำอย่างนั้นนะครับ
แต่เราต้องทำตาม
Fahren ไม่มีการแยกร่าง vorschlagen มีการแยกร่างก็ต้องแยกหนึ่งทีที่ Präteritum แล้วก็แยกอีกทีหนึ่งที่ Perfekt โอเคไหมสองทีอย่างนี้เป็นต้น จบสำหรับวันนี้น่าจะ หอมปากหอมคอนะ เป็นวิธีการที่เราจะได้ตั้งต้นในการเรียน B1 B2 ได้อย่าง richtig นะ ได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มัน wichtig นะครับ สิ่งเหล่านี้มัน wichtig คือสำคัญ โอเค richtig ถูกต้อง wichtig สำคัญนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่ diese Tafel แล้วก็ไม่ใช่ ich ไม่ใช่ Lehrer ไม่ใช่ครู แต่เป็น
จะมีที่เก็บทองคำ
ich เป็นตัวเราเองนะ ich เนี่ยเป็นสิ่งที่ wichtig ที่สุดนะสำคัญที่สุดนะพวกเราเราต้องฝึกต้องซ้อมนะครับต้องหัน หาแบบฝึกหัดมาทำเรื่อยๆนะครับ มันทบทวนนะครับ
น้องไม่ใช่เลย
เหนื่อยก็พัก นะครับอย่าฝืนนะ
เรื่องอะไรที่เราต้องเก็บ
มันจะทำให้เราแบบ lost motivation นะทำให้เรารู้สึกโอ้ยากจังเลย ไม่เอาแล้วดีกว่าโน่นนี่นั่นนะครับ เหนื่อยให้พัก Pause machen โอเค Danach wiederholen นะพอหายเหนื่อยค่อยกลับมา
เรียนอินไป
ทำความเข้าใจอีกนะครับ so วันนี้น่าจะ สนุกพอสมควร เพราะนานแล้วไม่ได้พูดถึง B1 B2 เลยนะ เดี๋ยวบางคนบอก
น้องไม่ต้องอัปเดตแล้ว
อยากได้ B1 B2 อยากพูดประโยคยาวๆ อุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง ให้ครูอธิบายแบบง่ายๆหน่อยโอเคนี่ครูก็พยายาม
โค้ดซิมูเลเตอร์
อธิบายให้มันง่ายสุดอะนะ อันนี้คือ das Satz นะ
โหลดไม่ได้
Nebensatz ประโยครอง verb อยู่หลังสุด ประโยครองต้องมีประธาน verb ต้องผันตามประธานนะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ติดกันนะ อธิบายอีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นของเก่านะครับ so ของใหม่ของเก่า โอเค Alles klar สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อย สอนจนไม่ได้อ่านเลย เป็นยังไงกันบ้าง 32 Personen ภาษาสำคัญจริงๆสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตต่างแดน อันนี้ Frau Lackler ich stimme zu ich stimme dir zu นะ I agree with you นะครับครูเห็นด้วย กดหัวใจให้เลย
ภาษาอังกฤษ
สำคัญจริงๆ Sigler Moller
ใจด้วย
Sigler Moller Dankeschön Share Sigler Moller vielen Dank für dein Share นะครับ ขอบคุณมากที่แชร์ให้ครูแล้ว อ๋อบอกว่าขอบคุณค่ะครู Vielen Dank Lehrer ยินดียินดีอักกดหัวใจให้เลย So guten Tag พาวอ๋อพาวมาคนแรกเลยไม่ได้ดูนะ นั่นแน่ So อ่ะ และสิ่งที่เลียนแบบได้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการ kopieren แล้วก็ nachmachen copy und paste นะครับ ภาษาคือการเลียนแบบ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่เรา คุ้นเคยกับการได้ยินนะครับ กับการได้เห็นผ่านตา กับการได้อ่านหนังสือมานะครับ อันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็เราต้องมา produzieren เราต้องมาผลิตของเราเอง การ produzieren มีสองทางคือ schreiben กับ sprechen นะครับ เขียนกับพูดนะครับจะมีใครมีคำถามไหม สามารถเม้นมาได้ พาวบอก Hallo Hallo พาว HALLO นี่เขียน Hallo นะครับ L ตัวเดียว L สองตัวนะครับ Gut so ถ้าไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ Für heute muss ich dann sagen auf Wiedersehen sagen นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ สามารถฟังสักรอบสองรอบนะ ฟังรอบเดียวครูคิดว่าเราอาจจะเก็บไม่100%หนึ่งครูพูดเร็วนะ เวลา meine Maschine wenn es an ist ถ้าเครื่องติดแล้วครูจะไปเร็ว นี่พยายามหน่วงให้มันช้า แต่ว่าได้แค่นี้นะครับ เป็นธรรมชาติ Das ist meine Natur นะ เป็นธรรมชาติของครูเป็นอย่างนี้ จะพูดเร็วนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ฟังสักสองรอบเนาะ so วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว Schönen restlichen Sonntag Schönes restliches Wochenende นะครับ ทุกๆคนเลย Vielen Dank, auf Wiedersehen, Tschüss สวัสดีครับ